สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำแกงขี้เหล็กนะคะ แกงขี้เหล็กแบบลาวๆ ใส่ปลาร้านะคะ ใส่น้ำใบยะนาง ทีนี้ แต่วันนี้เราจะพูดเป็นภาษาเลย อันนี้สูตรของไทเมืองเลยนะคะ ค่ะ เริ่มเลยนะคะ ก็ต้องเตรียมนะคะ ใส่ขี้เหล็กกับน้ำใบยะนางนะคะ ใส่เข้าไปในหม้อแล้วก็ใส่เครื่อง ใส่ข่า ตะไคร้ หัวหอม พริกค่ะ อันนี้คือพริกก็ตำบุบๆ นะคะ บ่ต้องแหลกหลายอะค่ะ ก็คือเราก็ตั้งไฟให้หม้อฮ้อนค่ะ พอหม้อฮ้อนเข้ามาแล้วก็ เราก็จะใส่หมูค่ะ แต่ตอนนี้รอหม้อแป๊บหนึ่ง หม้อเริ่มฮ้อนแล้วค่ะ ใส่หมูได้เลย ตอนที่ใส่หมูอะค่ะ อย่าให้น้ำเดือดจัดนะคะ เพราะว่าหมูมันจะแข็ง เดี๋ยวเราใส่หมูไปเลย แล้วก็ปล่อยให้เดือดจักหน่อยค่ะ เดือด เว้าภาษาเลยเด้อค่ะ ภาษาเลยม่วนเด้อค่ะ ขี้เหล็กนะคะ เราควรจะต้มก่อน อันนี้เราต้มมาสองน้ำแล้วค่ะ เพื่อที่จะให้ความขมของขี้เหล็กนะคะ ออกไปก่อน ต้มแล้วก็ล้างให้สะอาด แล้วก็มาใส่กับน้ำใบยะนางค่ะ ตอนนี้หม้อก็เริ่มเดือดแล้วค่ะ พอหม้อเดือด เดี๋ยวเราใส่ข้าวเบือค่ะ ข้าวเบือที่เราตำไว้นะคะ เราใส่ข้าวเบือไปเลย เวลาใส่นะคะ คนไปนำค่ะ คนหม้อไปพร้อม เพราะว่าข้าวจะไม่ได้จับกันเป็นก้อน ใส่ข้าวเบือเพื่อให้น้ำมันข้นค่ะ แล้วก็ให้แกงมันจะเหนียวๆ จักหน่อยนึง แต่เฮาก็อย่าใส่เยอะจนเกินไป หรือไม่ก็น้อยจนเกินไปค่ะ ใส่ให้พอดี แต่ว่าถ้าผู้ใดมักข้นๆ ก็ใส่หลายๆ ก็ได้ค่ะ อันนี้มันเป็นข้าวเบือทำมาจากข้าวเหนียวแช่ค่ะ แล้วก็เอาไปตำ ตำให้มันละเอียดนะคะ แล้วก็เวลามาใส่แกงมันก็จะเหนียวๆ ค่ะ รอให้ข้าวสุกจักหน่อย ตอนนี้หม้อเดือดแล้วค่ะ เราก็จะคนจักหน่อย เดี๋ยวข้าวเบือมันจะไปตกตะกอนนอนก้นนะคะ แล้วมันจะจับกันเป็นก้อนอยู่ก้นหม้อ เดี๋ยวเฮ็ดให้ไฟไหม้หม้อ คนแน่เด้อค่ะ พอดีหม้อเรามันร้อนเร็ว มันจะไว มันจะร้อนจัดมาก ทีนี้เราจะใส่ปลาร้าค่ะ ใส่ปลาร้าเลย ปลาร้าต้องเป็นปลาร้าสดเด้อค่ะ ปลาร้าที่ว่า อันนี้ปลาร้าสั่งมาจากเมืองเลยเด้อค่ะ ปลาร้านัวๆ ถ้าใส่ปลาร้าต้มบ่ได้เด้อค่ะ มันจะแบบปลาร้าต้มนี่เขาปรุงมาแล้ว เราต้องใส่ปลาร้าสด แล้วก็กรองค่ะ กรองปลาร้า นี่โบราณมากเลยบ้านเฮา <laughs> บ้านๆ เลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ กรองปลาร้า ใส่ปลาร้าไป โอ้ย เดือดจัง บ้านๆ บ้านนอก บ้านนอก ค่อยบ้านนอกเด้อค่ะ ค่อยอะ มาอยู่กรุงเทพฯ แต่กินลาวๆ กินบ้านๆ เด้อค่ะ รอให้ข้าวเบือสุกจักหน่อยค่ะ แล้วก็ชิม แต่ว่าเฮาคิดว่าของเฮาแซ่บแล้วค่ะ บางคนอาจจะใส่เกลือ แต่เฮาคิดว่าในปลาร้ามันมีเกลือแล้วค่ะ มันเป็นปลาร้าสด เฮาก็บ่ค่อยใส่เกลือเท่าใดหรอก โอ้ย เดือดจัด เวลาเฮาเฮ็ดแกงขี้เหล็กนะคะ ข่าน่ะควรจะเป็นข่าอ่อนเด้อค่ะ เวลากินแล้วมันจะหอม เฮาก็ได้กินข่าเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ตอนนี้ข้าวเบือมันสุกแล้วเด้อค่ะ เนี่ย มันจะข้นแล้ว เหนียวแล้ว อันนี้นะคะ เนี่ย เริ่มเหนียวแล้วค่ะ สุกแล้ว ข้าวเบือสุกแล้ว เฮาต้องแกงให้ข้าวเบือสุกเด้อค่ะ ถ้าข้าวเบือบ่สุกมันจะเป็นเม็ดๆอยู่ เพราะว่าข้าวเหนียวมันจะแข็ง เฮาก็ต้องรอให้ข้าวเบือสุก ต้มนานก็บ่เป็นหยังหรอกขี้เหล็กนะ หอมแล้วค่ะ หอมกลิ่นของหมูที่ไปถืกกับน้ำใบยะนางนะคะ แล้วก็หอมปลาร้า ปลาร้านัวมาจากเมืองเลยเด้อค่ะ ทีนี้ก็เบาไฟจักหน่อยค่ะ ก็ใส่พวกเครื่องเคียงเลยค่ะ ใส่ผัก ผักก็จะมีผักชะอม ผักชะอมนี่ไทเมืองเลยเอิ้นผักเน่าเด้อค่ะ ถ้าคนอีสานนี่เอิ้นผักขา และทีนี้หนูก็จะใส่ผักชีลาว ต้นหอม ผักชีลาวนี่มันจะทำให้แกงหอมค่ะ แต่ถ้าเป็นบางคนเขาจะใส่ผักอีตู่ ใบแมงลักนะคะ แต่อันนี้เฮา ถ้าเป็นสูตรเมืองเลยต้องใส่ผักชีลาวค่ะ มันถึงจะหอม เรียบร้อย เสร็จแล้ว ปิดไฟ ตักเสิร์ฟกินโลด เนี่ยค่ะ แซ่บแท้ๆเด้อค่ะ เนี่ย แกงขี้เหล็กสูตรไทเมืองเลย นี่ค่ะ ดู เนี่ย แซ่บแท้ๆกอ ไทเมืองเลยทำเด้อค่ะ ไทเมืองเลยเฮ็ดเอง รับรอง สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ